สวัสดีค่ะทุกคนเจออีกแล้วนะคะ Nam Spicy Italy ค่ะ ค่ะเพื่อนๆวันนี้มาชวนเพื่อนๆกินส้มตำกุ้งดิบกับกุ้งสุกตำส้มตำเนาะส้มตำกุ้งดิบกับกุ้งสุกนี่ค่ะผักแก้มก็มีหน่อไม้ฝรั่ง ปลาแห้งโอบกรอบๆค่ะเพื่อนๆพริกเหลืองเขียวแดงผักกาดหอม อืมสีสันน่ากินนี่น่ากินไหมเพื่อนๆน้ำแห้งไปนิดนึงเนาะอืมไปกันเลยค่ะจวด นี่ค่ะหน่อไม้ฝรั่งโชว์หน่อยค่ะต้นอวบอวบนี่ อวบอวบนะนี่เพื่อนไปเลยค่ะ อืมอืม โอเคใช้มือนะคะมือล้างแล้วเรียบร้อยจ้าไปจ้าจวดอืม ไปค่ะแซ่บๆอืม อืม อืม อืมอืม อืม ครับ
โอเค
อร่อย นะ
แซ่บสิ
หน่อไม้ฝรั่ง
แซ่บ
อืมมากิน
อืมอืม
อืม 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 อืมครับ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  อืม อวบอวบ อืมอืม อืม อวบหวานอืม อืม อันสุกของเขา
อืม
อันหยุบ อืม อืม อร่อยรัวๆเพื่อนๆมา อืม อืม สตรอเบอรี่ค่ะ อืม อืมอร่อย เฮ้ยสตรอเบอรี่อร่อยว่ะ
อืม
อืมหวานหวานเปรี้ยวๆแล้วก็
อืม ครับ
ผสมน้ำปลาร้าโอ้โหยอืม อืม ฟิน อืม อืมอร่อยอ่ะ แซ่บมากเพื่อน อือหืออร่อย อืม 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 อืมอืม อืมอืมอร่อยครับ อืม ฟาดรัวๆเลยค่ะเพื่อน น้ำน้อยไปนิดนึงอืมอืม อืม ครับอืม อืม ปลากรอบๆค่ะ อืม
มะเขือเทศสีเหลือง
วันนี้ลืมใหม่ หาไม่เจอ อืม อืม อร่อยทุกคน อืม ลองกินแซ่บอร่อย
อืม อืม
เนาะอืมกลมกล่อมมากเลย อืม อืม มะเขือเทศเหลืองค่ะ อืม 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 ปลาแห้ง อืมกินทั้งหมดเลย อืม อืม อืมแห้งจนขมอ่ะ <laughs> ค่ะ อืม อืม โอ้โหแซ่บ อืม
เอารู้ไง
อืม อร่อยละ
อืม
ด้วยอืม อืม น้ำอืม อืมอืม อืม อืม ส้มตำสตรอเบอรี่ อืม อืม ใช้มือคุยนะเพื่อน อืม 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 อืมกินพริกมั่ง อืม อืม พริกแทงรูจมูก อืม อืม
อืมอ๋อ
อีกคนกินดิบอีกคนกินสุก เลยตำรวมกันเลยค่ะ ไม่ต้องแยกครก
อืม
อืม อืม อืม อืม
อืม
อืม อืมอืม อืม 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 ผักรองจานนี้ก็กินนะเพื่อนเพื่อน ประดับด้วย กินด้วย อืม อืม
อืม
หมดกุ้งหมด ที่โบ๊ทที่เบ๊เลย ให้เอาอะไร
ไม่
เนี่ย
นี่กุ้งไม่มีเหรอ
อืมไม่มีหมดแล้ว
อ๋อหมดเหรออืม
อืม
ชิบูชิเบะ
อิ่มพอดี อืม อืม ผัดน้ำแพมส้มตำกุ้งสดกุ้งดิบ หมดแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะที่เข้ามารับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะ